ร้านนี้นะคะ เคยออกรายการครัวคุณต๋อยด้วยนะคะ
อ่า
ส้มตำไทย
อันนี้น่ากินอันนี้น่ากิน
นะคะ วันนี้นะคะเราพามาทาน ร้านอาหารครัวคุณไก่นะคะ เป็นร้านอาหารเวียดนามอีสานนะคะ ว้า การันตีโดยครัวคุณต๋อยนะคะ แม่ บรรยากาศในร้านนะคะ เป็นร้านห้องแอร์นะคะ อยู่ติดถนนเส้นคลอง หนึ่งคลองสอง อ่ารังสิตนครนายกนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Let's Go Go นะคะ พามาทานอาหารร้านอะไรเนี่ยครัวคุณไก่
ครัวคุณไก่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ยังไม่ได้สั่งส้มตำเลยอ่ะ
ส่วนอาหารนะคะ มีตำไทยหนึ่ง ปีกไก่ทอดเกลือหนึ่งหมูห่อใบชะพลูหนึ่งปอเปี๊ยะทอดหนึ่งปอเปี๊ยะสวนผึ้งหนึ่งหมูยอทอดหนึ่ง
เราจะมาชิมกันนะคะว่าวันนี้ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห สั่งตอนหิวก็จะประมาณนี้
อยากกินทุกอย่าง
อยากกินทุกอย่างที่ขวางหน้า เดี๋ยวเรามาชมอาหารกันนะคะ
แต่แล้ว อันนี้ อันนี้ลาบหมู
นี่จะเป็นน้ำตกหมู
อ๋อน้ำตกหมู
ยำแหนมสด
ยำแหนมสด
หมูยอทอดตำปูปลาร้าแล้วก็อ่าอะไรนะปอเปี๊ยะทอดส้มตำไทย
อ่า อันนี้น่ากินอันนี้น่ากิน
คือ signature คืออะไรนะ
อันนี้อันนี้
ขนมเบื้องยวนนะคะแล้วนี่ก็
อ่าแบบ
อันนี้เขาเรียกใบห่อใบชะพู
อ่า
เดี๋ยวเราดู แท็กมาให้นะคะ ร้านนี้นะคะ เคยออกรายการครัวคุณต๋อยด้วยนะคะ ว่าครัวคุณต๋อยการันตี เราเลยมาตามรอย อยู่คลองสองไหมอะ คลองหนึ่งหรือคลองสอง
อ่าประมาณคลองคลองสองอยู่ระหว่างคลองสองกับคลองสาม
เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนละกันเนาะ เยอะมาก อร่อยทุกอย่าง
โอเค อร่อยทุกอย่างเลยครับ
จัดจ้าน พี่เจ้าของร้านมาเองนะ ครัวคุณต๋อยการันตีเลยนะคะ
ครับครับถ่ายรูปรูปไม้ก่อนถ่ายรูปเลยครับครับครับสุดท้ายมาครับเอารูปนี้ก็แล้วกันเลยรับไปรับมาไป
ฝากร้านหน่อยค่ะฝากร้านช่อง
รับไปครับผม
Let's Go Go ให้หนูหน่อย
ครับผมฝากฝากใครดีคะ
<laughs> ฝากร้านนะคะ
<laughs>
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่
อ่ารังสิตคลองหนึ่งระหว่างหนึ่งกับสองนะครับ
ค่ะ
ระหว่างซอยยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบเก้านะครับริมถนนใหญ่นะครับเป็นแถวด้านหน้านะครับผมว่างๆมาได้เลยครับแต่หลังร้านมีที่จอดนะครับเยอะแยะเลยเชิญนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ไป
อร่อย
จ่ายตังค์แล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
โอเคค่ะ